อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ รอย คีนคือกัปตันผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเป็นนักเตะที่มี character ลูกพี่อยู่ด้วยแล้วลูกน้องจะอุ่นใจซึ่งทุกคนก็คาดหวังนะครับว่าเขาจะอยู่กับทีมไปจนเลิกเล่นและปิดฉากตำนานของตัวเองในฐานะนักเตะปีศาจแดงอย่างยิ่งใหญ่มี testimonial match แห่งความทรงจำแต่ทว่าความเป็นจริงแล้วกับความฝันมันช่างแตกต่างเพราะว่าฉากจบระหว่างรอย คีนกับปีศาจแดงมันช่างโหดร้ายและจบลงด้วยปัญหาการด่าทอรวมไปถึงความเกลียดชังและวันนี้อาหารยอดคุณและขอบสนาม STORY จะมาขยี้เรื่องราวของคีนกับแมนยูกันครับซึ่งถ้าหากจะถามว่านักเตะคนไหนที่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันรักมากที่สุดชื่นชมมากที่สุดหนึ่งในนั้นก็ต้องมีรอย คีนเพราะในวันที่เอริกคันโตนาประกาศ retire จากการเป็นนักฟุตบอลป๋าเฟอร์กี้ก็ไม่ลังเลที่แต่งตั้งให้คีนเป็นกัปตันทีมและมันก็คือการตัดสินใจที่โคตรจะถูกต้องสิ่งที่ป๋าเฟอร์กี้เห็นนั่นก็คือคีนเป็นคนที่มีความจริงจังและมีความกระหายในชัยชนะตลอดเวลาถ้าหากว่าเอาเขามาเป็นกัปตันทีมก็จะกระตุ้นทีมได้เป็นอย่างดีทั้งตอนแข่งจริงและตอนซ้อมซึ่งมันก็คือสูตรสำเร็จของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ว่าจะตกในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างไรพวกเขาจะไม่มีวันยอมแพ้และมักจะ comeback กลับมาได้อยู่บ่อยครั้งแมนยูช่วงยุคปลาย เก้าสิบ ต่อในยุค สองพัน นะครับที่มีรอย คีนเป็นกัปตันทีมประสบความสำเร็จกว่าแชมป์ทุกแชมป์บอลโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกเป็นเหมือนรายการที่ทีมได้จนมาคุ้นชินรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม้ว่าคีนจะไม่ได้มีส่วนร่วมในนัดชิงแต่อย่างที่รู้กันนะครับว่าหากไม่มีเขาในทีมปีศาจแดงแมนยูไม่มีทางมาถึงรอบชิงที่คัมป์นูได้แน่นอนแม่นี่ขนาดไม่มีคีนในรอบชิงนะครับถ้าวันนั้นมีเฮียคีนนะบอกเลยฟอร์มอร่อยทุกที่ถ้ามีคอนเน่แน่นอนส่วนรอย คีนเองก็มีภาพผู้นำทีมชูถ้วยมามากมายจนแทบไม่รู้เบื่อตัวเขาเองมีชื่อเป็นผู้ทำประตูชัยเหนือพาวไมรัสในเกมชิงแชมป์สโมสรโลกมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกทั้งยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ มาครองได้อีกในปีถัดมาซึ่งทุกอย่างมันดูสวยหรูเหลือเกินแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่อนิจจังและไม่จีรังนะครับนั่นคือสังขารของคนไม่ว่าจะเป็นสังขารของเขาบวกกับทีมเริ่มจะมาถึงจุดอิ่มตัวจากการที่ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมายและอยู่ในช่วงของกระบวนการการสร้างทีมใหม่ทำให้หลังจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาปี สองพันสาม นะครับพวกเขาก็ห่างหายจากแชมป์ลีกใน สอง ปีถัดมาโดยพลาดท่าให้กับอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายของอาร์เซนเวนเกอร์บวกกับการขึ้นมาของเชลซีในยุคของโซเซ่มูรินโญ่ซึ่งแม่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าจริงๆครับการคว้าแชมป์เริ่มไม่ใช่เรื่องการันตีส่วนผลงานในสนามก็ถดถอยด้วยวัยที่มากขึ้นก็ทำให้รอย คีนที่เกลียดความพ่ายแพ้ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเริ่มรับไม่ได้กับสิ่งที่เป็นอยู่หงุดหงิดกับทุกสิ่งที่เห็นและพร้อมอาละวาดในทุกเมื่อซึ่งมันก็ระเบิดทะลุจุดแตกในตอนเกมที่แพ้ให้กับโบโรไปหมดสภาพ สี่หนึ่ง รอย คีนจัดการด่าเพื่อนร่วมทีมออกอากาศทั้งดาวดังดาวรุ่งออกอากาศผ่านยัง เอ็ม ยู ที วี สถานีโทรทัศน์ของสโมสรผีแดงไล่ตั้งแต่คีแรนริชาร์ดว่าเป็นพวกขี้เกียจดาเรนเฟชเชอร์เป็นนักเตะที่โดนอวยเกินจริงทั้งที่ฝีตีนไม่ได้ดีเด่นอะไร หรือแม้กระทั่งริโอเฟอร์ดินานด์ที่แมนยูซื้อมาด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลกนะครับเกมเกมหนึ่งแม่งเล่นดีแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นซึ่งหลังจากที่รายการดังกล่าวออกอากาศไปเรียบร้อยทำให้สถานการณ์ในทีมตึงเครียดอย่างมากเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันไม่โอเคเป็นอย่างยิ่งนะครับที่รอยคีนพูดแบบนั้นออกไปแทนที่จะมาคุยกันเองก่อนซึ่งตอนนั้นนะครับสถานการณ์ในทีมก็ไม่ได้เริ่มสมัครสมานกลมเกลียวเหมือนเคี้ยวโปเต้ซะแล้วเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันก็ได้จัดการเรียกนักเตะทุกคนและสตาฟที่เกี่ยวข้องเข้ามาในห้องแต่งตัวเพื่อรวมตัวดูเทปรายการที่คีนไปสัมภาษณ์แต่ว่าตัวคีนเองก็ไม่ได้ยีระอะไรกับเรื่องแบบนี้สุดท้ายนะครับผมรอยคีนก็ถามกลับไปหลังดูคลิปจบว่าอ้าวแล้วที่มึงดูในทีวีอ่ะกูพูดผิดตรงไหนซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมบรรยากาศในทีมเหตุการณ์มันก็แย่เหลือขนาดนับนักเตะรุ่นซีเนียร์หลายคนไม่พอใจกับการกระทำของรอยคีนไปอย่างมากและก็มีการด่าทอกันไปมาอย่างรุนแรงลามไปถึงคาร์ลอสเครอสผู้ช่วยของป๋าเฟอร์กี้ที่คีนไม่ชอบขี้หน้าก็โดนหางเลขด่าไปด้วยซึ่งจากบทสรุปในวันนั้นนะครับเรื่องราวถึงผู้บริหารปุ๊บไม่ว่าจะเป็นเดวิดกิลหรือจะเป็นตระกูลเกลเซอร์รวมไปถึงป๋าเฟอร์กี้ก็เห็นพ้องต้องกันว่าเรื่องราวของแมนยูกับรอยคีนที่อยู่กันมานานสิบปีต้องจบลงวันนี้อันที่จริงในวันที่คุยเรื่องยกเลิกสัญญาทางเฟอร์กี้พยายามจะยื้อโอกาสให้กับคีนด้วยยนยืนยันว่าหากคีนยินดีจะขอโทษทุกคนเขาจะพยายามคุยกับทุกฝ่ายปรับความเข้าใจเพื่อให้รอยคีนอยู่ต่อแต่ว่ารอยคีนก็ยังยืนหยัดคำเดิมว่าไม่มีวันทุกอย่างก็เลยจบไปแบบไม่สวยแบบนี้ซึ่งนับจากวันนั้นนะครับก็เลยกลายเป็นว่ารอยคีนกับแมนยูดูจะไม่ค่อยมีความสัมพันธ์อันดีกันสักเท่าไหร่รวมไปถึงป๋าเฟอร์กี้ที่งานแต่ละงานก็มีการรวมตัวในชุดบอลกุศลจะไม่มีรอยคีนมาร่วมด้วยสักงานเดียวรอยคีนอาจจะมีส่วนร่วมกับความสำเร็จมากมายของสโมสรแต่ว่าเมื่อถึงวันที่เขากลายเป็นคนที่กำลังจะทำลายทุกอย่างป๋าเฟอร์กี้ก็จำเป็นต้องตัดเขาออกไปจากทีมแม้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันจะมาจากใจจริงตามนิสัยของเขาที่หวังอยากจะเห็นสิ่งที่ดีที่สุดของทีมแต่ทว่าเมื่อคนคนเดียวทำส่วนรวมทำทุกอย่างจะพังเขานั่นแหละครับคือคนที่ต้องออกไปและนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีดีโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับอาหารยอดคุณ